ตะกร้าขนมจีนที่เรา ใช้แล้วนะครับ อย่าทิ้งนะครับ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆนะครับปลูกสะระแหน่นะครับ ในตะกร้าขนมจีนนะครับ เราจะใช้แค่ขุยมะพร้าวนะครับ ผสมกับปุ๋ย A แล้วก็ปุ๋ย B นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาสอนชำกัน เราก็จะใช้ขุยมะพร้าวนะครับ น้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้นะครับ เราก็จะผสมนะครับ A ลงไป 5 ml นะครับ B ก็เช่นเดียวกันครับ B ก็ 5 ml จากนั้นก็คนน้ำให้เข้ากันครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะใช้ขุยมะพร้าวนะครับ 200 กรัมนะครับ เป็นขุยมะพร้าวที่ลดความเค็มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะผสมน้ำแล้วก็ใช้ได้ทันทีเลย แล้วก็ใส่น้ำที่เราผสมปุ๋ย A แล้วก็ B ลงไปนะครับ 1 ก้อน 200 กรัมนะครับ จะใช้น้ำในการผสม 1.5 ลิตรนะครับ ขุยมะพร้าวก็จะพองตัว เราก็จะมาทำการประกอบตะกร้านะครับ ข้างบนเราก็จะตัดออก จากนั้นนะครับ ก็ใส่ขุยมะพร้าวลงไป ทีนี้เราก็มาเลือกสะระแหน่ของเรานะครับ ก็จะตัดประมาณสักยาวประมาณนี้นะครับ ประมาณ 5 เซนกำลังดี แล้วก็ไปแช่ในน้ำเย็นก่อนนะครับสะระแหน่นะครับ ยิ่งเราตัดต้นสะระแหน่ก็จะยิ่งแตกกิ่งก้านสาขาออกมาใหม่ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะนำกิ่งชำสะระแหน่นะครับ ที่เราตัดไว้นะครับ เอามาชำเลยนะครับ ถ้าใครไม่อยากแช่น้ำเย็นนะครับ ก็แนะนำให้ชำในช่วงหลัง6 โมงเป็นต้นไปเห็นไหมครับ ยอดเล็กๆแบบนี้ก็ไม่เหี่ยวนะครับ ถ้าเราแช่ในน้ำเย็น แล้วเราก็ค่อยนำมาชำพร้อมกัน พอเสร็จเรียบร้อยเราก็ทำการรดน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่านะครับ ก็จะมีการยุบตัวนะครับ เราก็จะเติมขุยมะพร้าวลงไป เรียบร้อยครับเพื่อนๆ จากนั้นนะครับ เราก็จะนำไปไว้ในร่มนะครับ ประมาณ 1 อาทิตย์ รอให้รากออกนะครับ เราค่อยนำออกรับแสงอ่อนๆนะครับ สำหรับใครไม่มีเวลารดน้ำต้นไม้นะครับ ก็จะแนะนำนะครับ ใช้กระถางนะครับ แล้วก็รองด้วยถุงหิ้วพลาสติกนะครับ แล้วเราก็นำมารองนะครับ จะเป็นกระถางต้นไม้นะครับ ขนาด 8 นิ้วนะครับ เราก็เอามาวางใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็รดน้ำปกตินะครับ ก็จะเป็นน้ำเปล่าผสมปุ๋ย A แล้วก็ปุ๋ย B นะครับ เวลาที่เราลดลงไปนะครับ ปกติแล้วน้ำไหลลงดินก็จะไหลออกนะครับ แต่ว่าน้ำที่เราลดลงไปนะครับ ก็จะไม่ไปไหนนะครับ ก็จะอยู่ในกระถางต้นไม้ของเรา เวลาที่สะระแหน่ของเรานะครับ แทงรากลงนะครับ รากก็จะมาดูดกินน้ำที่อยู่ใต้กระถางนะครับ เรานะครับไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นการประหยัดน้ำแล้วก็ประหยัดปุ๋ยด้วยครับสำหรับเพื่อนๆที่ตัดกิ่งชำสะระแหน่แล้วนะครับ มีปัญหาเรื่องยอดเหี่ยวนะครับ ผมมีเทคนิคนะครับทำยังไงนะครับ เวลาที่เราตัดยอดสะระแหน่แล้วนะครับ เรายังไม่ได้ชำนะครับ ให้เรานะครับเตรียมน้ำเย็นนะครับ ตัดยอดสะระแหน่นะครับ ที่เราจะนำไปชำนะครับ มาแช่ในน้ำเย็นก่อนนะครับ เราก็จะเห็นว่า กิ่งพันธุ์สะระแหน่ของเรานะครับ ก็จะสดชื่นนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ ผมเนี่ยตัดแล้วก็ทำไว้ในแก้วน้ำเย็นเนี่ยครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ จะเห็นว่าต้นสะระแหน่ของเรานะครับ ยังสดชื่นอยู่เลยนะครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับ กิ่งพันธุ์สะระแหน่นะครับ ที่ผมตัดมาเนี่ยก็ยังสดชื่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ ปกติแล้วเวลาที่เราตัดแล้วมาชำนะครับ ต้นก็จะเหี่ยวนะครับ เทคนิคก็คือให้เรานะครับนำมาแช่ในน้ำเย็นก่อนนะครับ ค่อยเอาไปชำอีกทีนึงนะครับ ก็จะทำให้ต้นกิ่งพันธุ์สะระแหน่ของเราดูสดอยู่ตลอดเวลานะครับ